ย่านเหมารถกลับบ้านหลังมื้ออื่นแล้วเหมารถตู้กลับบ้านตัวหลายปานใด
สี่หมื่น
สี่หมื่น
มันบ่มีบ่อเนาะ
จะไปสร้างเฮียนที่ยังสิเอาหลายเถอะภาษาเหมาจากอุดรไปร้อยเอ็ดสี่หมื่นพะนะ
มันบ่มีบ่อ มันเป็นตู้นอน วี ไอ พี แหม
เขาเจ้าใส่ที่นอนแหมแม่อีแม่
เออ
เอาบ่มีบ่ก็ไปหยังเที่ยวใส่ของกลับบ้านซื่อๆแหม
เห็นรถเพิ่นบ่
เอาของก็ใส่ทั้งหลังเจ้าก็นอนเหยียดก็ได้คือรถแก่ศพนี่เด้รถข่อยนะ เจ้าไปนอนเบิ่งไปหยังบ่เสียข่อย
ลาสิบอกรถหกล้อเพิ่นสิเมียบ้านเจ้าสิของหลายปานใด แต่ว่าเจ้าบ่ไปนำรถก็ได้ล่ะนั่งไปนำก็ได้
โอ้มันเป็น มันเป็นการไปรบกวนเพิ่นแล้วบัดนี้ซุ่มลูกเมียก็บ่ต้องให้เขาไปนำ
เอ้า ลากลับนำเพิ่นตลอดแหม
เมียไผ
เมียเธอนั่นล่ะมันแย่กัน
บ้าที่เมียหาคนต้องเอาขึ้นรถเหมือนทุกคนเตี้ย
เอ้อแล้วผู้เหมาสิได้ขี่ไสสัตว์บัดนี้
เอาก็แล้วแต่เจ้าแล้วมึงหันแม่
เจ้าเหมาเหรอแม่
เมียโซเฟอร์ต้องนั่งหน้า ต้องไปนำ
มื้อนี้ก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ดอกนี่เหลือตนแน่โทรศัพท์ล้วนเลยไปซื้อใหม่
ซื้อรุ่นใดเจ้า
ซื้อมันรุ่นกล้องมันบ่สั่นพุ่นล่ะเป็นหมื่นพุ่น Oppo <laughs> ใส่อันนั้นแล้วมันฮ้อน
ของข่อยกับของข่อยก็ซื้อบ้านนี้เจ้าซื้อไส
ซื้ออยู่หนองหานอยู่ท็อปหนองหาน
ข่อยซื้ออยู่โลตัสโลโลตัสอุดร โลตัสกล้องกับว่าซั่นเจ้าสิถือกล้องก็แล่นไปจังซี่ ซ้ำซ้ำกันล่ะครับเฮา ยืนอยู่ซื่อ ถือกล้องแล่นก็ได้ดำน้ำได้ประมาณสิบเมตร กล้องข่อย
ป๊า
ถ่ายในน้ำก็ได้
ด ถ่ายในน้ำก็ได้
เออสมมติว่าเจ้าสิเฮ็ดคอนเทนต์หาปลาสิยิงปลาเอาโทรศัพท์ติดไว้ทั้งหัวเนี่ยเอาเอาเอาแนวล็อกโทรศัพท์ไว้ทั้งหัวคือหมวกกันน็อกเห็นบ่
เออ
หมวกกันน็อกที่เขามีกล้องน่ะเอาโทรศัพท์ไว้ทั้งหัวอยู่ก็ถ่ายลงไปในน้ำก็ได้
เออ ป๊าดมันสิดีคักแน่แท้ระบบกันน้ำก็มีคือนาฬิกานี่ติ
แม่น
บัดเฮาซื้อคือบ่ได้ระบบกันน้ำจักเทื่อเนี่ยสนาลาลอง
สมมุติว่าอันที่ข่อยซื้อนี่สมมุติว่าคันเจ้า ย่านมันเสียมันบ่ยามเจ้าไปอาบน้ำเขะหอยไว้คอเอาไปอาบน้ำก็ได้
เออ โอ้กันน้ำได้คือกรอบผ้านี่บ่ติ
แม่น
ป๊า
ของเจ้าราคาเท่าไหร่
ดหมื่นสอง
เขาตั๋วขายให้เจ้า
ตัวจังไหน Oppo Reno รุ่นกันสั่น
กันเขาตั๋ว ของข่อยซัมซุง บ่เป็นซัมซุงฮีโร่พร้อมซัมซุง ใหม่ล่าสุด
โอ้ ถือแลนท้ายแลนนี่บ่สะเทือนเลย
ยกจังซี่เจ้าแลนน้ำก้นรถบ่มีสะเทียน
กันน้ำได้อีกสิบเมตร
การน้ำอีกสี่เมตรดำลงไปอีกสิบเมตร
ป๊าดหน้าจอกว้างเท่าไหร่ฮะนี่
หน้าจอประมาณนี่แหละมันมันรุ่นใหม่เด้เขาไม่เฮ็ดกว้างดิ
อืม
ไม่เฮ็ดกว้างรุ่นใหม่
มันมันสิคล้ายๆกับมินิที่เขา
เอ
โฆษณาในอันเฟซนั่นบ่เนาะ
อย่ามขึ้นเครื่องบินบ่ต้องเจ้าบ่ต้องเปิดโหมดเครื่องบินก็ได้
มันเฮ็ดได้อัตโนมัติเลยติ
แม่นเจ้าบ่ต้องเปิดโหมดเครื่องบินย่ามเจ้าขึ้นเครื่องบิน
เอ้ยว่าสิดีคักแต่เอามาเบิ่งแหน่ เอามาให้แม่ชมมันกันนะคือสิจอใหญ่คือสิ
เก้าร้อย
ลอย
เก้าร้อยเก้าสิบเขาลดให้เก้าร้อย
แม่นหยังนี่
ซัมซุงรุ่นไหม
แม่นหยัง โอ้ยกับมาตัวกู
ไม่ล่าสุด
หน้าซื่นตาบานน้อยแห้งครับ
เอาตัวเจ้าบังไหน
แต่ในจังสิว่าถ่ายวิดีโอได้มันเฮ็ดหยังบ่ได้ต้นนี่มันโทรออกโทรเข้าได้ซื่อๆ
ได้ นี่ที่ก่อนว่าย่ำขึ้นเครื่องบินบ่ต้องเปิดโหมดเครื่องบินเพราะมันบ่มี มันบ่มีโหมดเครื่องบิน
เรากล้องวิดีโอมันอยู่ไสบัดนี้เอา
ก็อยู่ทั้งหลังมันนี่เด้นี่ทั้งหลังมันนี่ดิ เจ้าสิเบิ่งบ่ซะ
คือว่ากันน้ำได้สิบเมตรพูนมันกันได้อยู่ติ
เจ้าสิลงไปยี่สิบเมตรสามสิบเมตรก็เรื่องของเจ้าแล้วมั้งกัน คันซื้อเลยไหม้
โอ ยซื้อมาหยังนี่พี่น้องซื้อมาหยังนี่เบิ่งในเปียงนี่ โอ้โอ้นาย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 
อย่าไปฟิล์มมันสิลอกเห็นไหมติดฟิล์ม มีหอดหูฟังได้เนี่ยเจ้าสิฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้ บ่ต้องมี เอ็ม พี สาม เจ้าสิอยากฟังในสถานีใด
วิทยุก็มีบัดติ
เอาคือว่าติดละบัด
เอานั่นห้างแล้วพี่น้อง
บ่แม่นเขาบ่ใส่แบตให้โอ้ยมันบ่
ห้างแล้วห้างแล้ว
มันบ่ขายแบตให้ข่อยย้อนมันขายถูก ขย้อนมันขายถูกเด้อ บ่แบตใส่ข่อยไป
สมพอมันบาหอยข้ออาบน้ำได้ล่ะแม่เนาะซ้ำกรอบพระนี่แม่ พูดมาแล้วอีนั่นอีนั่นสิเอารุ่นใดนั่น
อันใด
ป้าดมันคือขนมสันเป็นตาหวานแท้ค่ะ บุ้ย มันคือหวานเย็นซุ่มสมัยตะกี้แท้
อุ้ยมีกระเป๋าพร้อมหากระเบิง
เอาก็ซื้อ ก็ซื้อมาเก้าร้อยก็ขายเจ้าแปดร้อยไป
โอ้ยเสือไปหยัง
เพราะมันเป็นมือสองกันแหละมันบ่มีแบตเอาเจ้าไปหาแบตใส่เอารถ แปดร้อยคอยแถมกล้องไงนะเอา
เสือไปเฮ็ดอีหยังบ่เอาตั้งแต่ให้ซื่อๆกูก็บ่เอากูขี้คร้านเก็บของกูยังหลายสิได้เหมารถเมียบ้านอยู่นี่
แต่ย้อนมันขายให้ข่อยถือมาบ่ได้
เออ
เป็นหยังอ่ะ
มันบ่มีแบตอีหลี
มาตัวมุตัวว่าถ่ายวิดีโอแลนถ่ายกล้องกับบ่สะเทียนพะนามกันน้ำได้เลิกสิบเมตรว่าซั่นว่าบัดงัดออกมาหยังละเบิ่ง
บ่รู้แบตก็บ่มี
โอ้
เปลี่ยนจางปางอีปอบ
ซุ่มเปิดเครื่องมาหน้าจอเหลืองบ่เนี่ย
ที่ได้แดงแตงแตง
เออ
ปุ่
เว้ย
รูปมือประสานกัน
นแหมแบตอยู่ในปุ่นแหม แบตอยู่ใน
กูเมียจ้ะเนาะ
อยากเหมือแต่ขอบคุณค่ะ